แผนมรกตพาตัวออกจากบ้านนายอำเภอเที่ยงทองดีแท้ด้วยความงุนงงคำพูดของนายอำเภอหลายคำทีเดียวที่ยังเคลือบคลุมไว้ด้วยความหมายน่าฉงนสนเท่ชวนให้ซักต่อไปให้กระจ่างแต่เวลาจะต้องออกจากบ้านไปปฏิบัติราชการของนายอำเภอในตอนเช้าใกล้เข้ามาเต็มทีความเกรงใจทำให้แผนไม่กล้าซักความยาวสาวความยืดอีกต่อไป เขาระเหตุเลื่อยไปตามถนนตั้งใจว่าจะเตร่ไปหน้าสถานีตำรวจเพื่อฟังข่าวข่าวคืบหน้าเกี่ยวกับการดำเนินคดีต่อไอ้ห้วนว่าทำกันถึงแค่ไหนแต่ยังไม่ทันถึงเป้าหมายรถยนต์เก๋งสีฟ้าคันหนึ่งแล่นมาจอดกึกข้างๆห่างจากตัวเขาไม่กี่ก้าวคนสองคนเปิดประตูก้าวลงจากรถตรงมาที่เขาด้วยท่าทางสิบแปดมงกุฎเต็มตัวต่างกันแต่ว่าคนหนึ่งสิบแปดมงกุฎยังคมในฝักอีกคนสิบแปดมงกุฎยังสนิมขึ้นเคลอะ สิบแปดมงกุฎแรกก็คือเจ้าแก้วสารพันณเชียงของสิบแปดมงกุฎหลังได้แก่ไอ้จันมือปืนประจำตัวของเขา ทนายความวัยกลางคนเปิดยิ้มยังใส่หน้ากากส่งมาให้เขาก่อน ฉันรู้ว่าเธอกำลังจะไปโรงพักไปดูนายห้วนถูกตำรวจสอบสวนไปแล้วเพียงใดจริงหรือไม่นายแผน เขาพูดด้วยอาการวางท่าไม่ใช่น้อยมือสองข้างเท้าสะเอวทำให้เห็นนาฬิกาเรือนทองและสายทองที่ข้อมือซ้ายกับแหวนเพชรเม็ดขนาดสิบสองกะรัตที่นิ้วนางขวาได้ถนัดพระสมเด็จพระขุนแผนและพระอื่นๆพวงเบ้อเร่อแขวนติดกับสร้อยทองขาวที่คอแกว่งตัวไปมาคล้ายลูกตุ้มนาฬิกายินดีที่ได้รู้จักผู้กองครับแผนแกล้งตอบส่งเดชพร้อมยกมือไหว้เหนือกระหม่อมแบบนักมวยตอนปีนขึ้นเวทีคารวะคนดูรอบสนาม ฉันไม่ใช่ผู้กอง งั้นก็ผู้หมู่หรือเป็นพลก็ไม่รู้ ฉันคือเจ้าแก้วสารพันนะเชียงของ เสียงนั้นถูกเปล่งให้ฟังหน้ายำเกรงแต่นายแผนร้องอู้อู้อู้แม่โว้ยหน้าตาอย่างเงี้ยนะเป็นเจ้าเจ้าอะไรนะเจ้าเจ้าอะไรนะแก้วอะไรนะเจ้าแก้วพลวันใช่ไหมเจ้าแก้วพลวันณระนองโอ้ยอกอีแป้นแตกชื่อแซ่ชวนให้อยากขายแก้วชิบหาย องครักษ์ขุนอุลังอุตังปรีเข้ามายังเหลืออดต่อหน้าเจ้าขุนมูลนายไอ้จันทั้งๆที่ยังเข็ดขลามความหนักของมือตีนคู่อริไม่หายแต่ก็จำเป็นเหลือเกินต้องทำเป็นเจ็บร้อนแทนมึงด่าท่านหรือไอ้แผนปะโธ่ไอ้นี่เดี๋ยวกูกระทืบไปลากเลือดใส่นี่มึงอย่าจันเวลานี้ฉันพูดไม่ใช่แกพูดถอยออกไป จันขากเสลดทมของเหลวเหนียวเหนียวสีเขียวช้ำๆลงกับพื้นดินเฉียดปลายกางเกงแผนไปนิดเดียวแล้วจึงถอยร่นออกไปตามคำบัญชา ได้ข่าวว่าเธอพูดกับหมอสังเมื่อคืนนี้ว่าจันมันร่วมทางไปกับห้วนด้วยฉันหมายถึงเหตุที่เกิดที่บ้านมองเซ็งใช่ไหมฉันพูดแต่ไม่ได้พูดกับหมอสังฉันพูดกับไอ้หวดลูกน้องเธอนั่นแหละหมอสังคงได้ยินละมั้งฉันชอบพูดดังๆไม่ชอบซุบซิบวางแผนลับหลังใครถ้าจะพูดก็พูดกับลูกน้องเธอนั่นแหละจ้า การโต้ตอบด้วยฉันและเธอแถมยังมีจ้าจ๋าของเขารวมทั้งแย่โทสะด้วยนัยยะในคำตอบประโยคนั้นอยู่ในทีทำให้เจ้าแก้วสารพันซึ่งไม่เคยมีใครในเชียงรายกล้าตีเสมอถึงกับกัดฟันกรอดทนายความเจ้าเล่ห์ยังเดาไม่ถูกว่านายแผนคนนี้มันบ้าหรือดีกันแน่หรือมันเป็นคนดีแกล้งทำบ้าๆบอๆเล่น ฉันขอบอกเสียก่อนนะนายแผนที่ฉันถามขึ้นเมื่อกี้ฉันถามในฐานะทนายความของนายจันถ้าจันถูกต้องหาว่าสมคบกับห้วนบุกรุกบ้านมองเซ็งฉันก็จำเป็นต้องว่าความต่อสู้ให้เขาในชั้นศาล นายจันเขาจ้างเธอเป็นทนายเหรอจ๊ะอืมไอ้คุณจันนี่สำคัญขอโทษจ้างเป็นเงินกี่สตางค์ไม่ทราบจ๊ะ ผมบอกแล้วเจ้านายกระทืบแม่งเหอะเสียงจันสอดขึ้นอีกยวนชิบหายไอ้สัตว์นี่เฉยๆนะจันฉันกำลังพูด กับแผนเจ้าแก้วทำสีหน้าเครียดแล้วพูดต่อ นี่เธอไปให้การเป็นพยานกับตำรวจเรื่องในห้วนหรือยังยังจ้าไม่เห็นตำรวจเขาเรียกฉันนี่จ้าเธอตั้งใจจะให้การว่าในห้วนตั้งใจเขาไปทำร้ายเธอในบ้านมองเสงใช่ไหมถ้าไม่ตั้งใจเขาไปทำมิดีมิร้ายเพราะเจ้าประคุณห้วนคงไม่อุตริถือปืนติดมือไปด้วยหรอกจ้า เธออ่านจิตใจและเจตนาในห้วนได้อย่างไรกันมีพยานหลักฐานหรือไม่ว่าห้วนจะเข้าไปทำการร้ายในบ้านมองเสงห้วนยิงเธอหรือยิงใครในบ้านนั้นหรือเปล่าทั้งหมดที่ห้วนยิงคือเท้าตัวเองอย่างนี้แปลว่าห้วนเข้าไปเพื่อยิงคนอื่นได้อย่างไรตรงกันข้ามเธอสิเป็นฝ่ายทำร้ายร่างกายห้วนก่อน <laughs> ตายห่าแล้วนี่ไปไปมามาข้าเจ้าต้องตกเป็นผู้ต้องหาแทนเทวดาห้วนไปเสร็จแล้วกระนั้นหรือทนายจ๋าก็มีทางเป็นไปได้ถ้าเธอคิดจะทำเรื่องขี้ผงให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ความจริงมันมีอยู่ว่าเรื่องนี้ห้วนไปเดินหาเหล้ากินแถวหน้าบ้านมองเซ็งหมาบ้าตัวหนึ่งวิ่งทื่อน้ำลายฟอดจะเข้ามางับน่องเขาเขาจึงเอาก้อนอิฐขว้างไล่มันเผชิญหน้าหางซุนหลุดเข้าไปในรั้วบ้านมองเซ็งความที่เป็นพลเมืองดีจนติดนิสัยห้วนจึงตามหมาบ้าตัวนั้นเข้าไปหมายจะยิงเสียให้ตายโดยเกรงว่ามันจะเที่ยวไปกัดใครต่อใครให้เดือดร้อนกันใหญ่ห้วนมีเจตนาดีต่อสังคมแท้ๆแต่เธอกลับเล่นงานเขาจนบาดเจ็บอย่าอย่าปฏิเสธนายแผนถ้าเธอไม่โดดใส่เขาก่อนห้วนคงไม่ยิงเท้าตัวเองทะลุแน่ แผนยกมือประนมท่วมกระบาลอีกครั้ง เอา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 เจริญเจริญเจริญเชิญเข้าไปแต่งนวนิยายกันตามสบายเถิดจ้าพ่อคุณบ้านเมืองถ้าจะไม่มีคือมีแปรซะแล้วเชิญยำกฎหมายกันเล่นให้สนุกเลยจ้าอ่ะนายแผนพูดพันนี้มันดูหมิ่นศักดิ์ศรีทนายนะที่ทนายมาขู่ฉันแวดๆอยู่อย่างเนี้ยเห็นจะมีเจตนาดีต่อสังคมอีกละมั้งละจ้าเมื่อคืนไอ้คุณห้วนก็มีเจตนาดีต่อสังคมไล่ตามหมาบ้าจนฉันหวุดหวิดจะเป็นผีสบายแฮไปหนหนึ่งแล้วจ้าห้วนไม่ได้ทำผิดกฎหมายการบุกรุกเข้าบ้านมงเสงทำไปเพื่อป้องกันผู้คนในบ้านนั้นให้พ้นจากหมาบ้ากัดคอยดูบ่ายวันนี้นายห้วนจะได้รับการประกันตัวออกมาแล้วคดีบุกรุกบ้านมองเสงก็ล้มเลิกไปโดยตำรวจไม่ติดใจขอดูฝีมือฉันบ้างนายแผนคอยดูต่อไปแล้วเธอจะได้เห็นเองว่าคนอย่างฉันมันวาจาสิทธิ์แค่ไหน เจ้าแก้วสารพันพูดเรียบๆแต่เสียงเขากังวานเฉียบขาด ไปไปกันเถอะจันแล้วยังมีงานอื่นต้องทำอีกเยอะ ว่าแล้วเขาก็หมุนตัวเดินกลับไปยังรถทันทีแต่จันยังไม่ยอมขยับเขยื้อนตามตูดเจ้านายของมันไปแต่มันขยับเข้าใกล้แผนแทน มึงได้ยินเจ้านายพูดกับกูไล่แผนต่อไปกูขอพูดแล้วขอให้มึงรู้บ้างคนอย่างกูก็วาจาสิทธิ์เหมือนกันว่าไปไอ้หมารอบกัด จมูกทู่ๆของจันแดงเป็นจุดขึ้นมาทันทีเหงื่อเหม็นเปรี้ยวส่งกลิ่นลำเพยออกมาจากซอกคอและใต้รักแร้ไม่ขาดระยะ ข้าขอบอกมึงเป็นคำสุดท้ายข้าให้เวลามึงยี่สิบสี่ชั่วโมงออกไปให้พ้นเมืองนี้ด้วยความรวดเร็วเหมือนหมาถูกสาดด้วยน้ำร้อนผลยี่สิบสี่ชั่วโมงไปแล้วถ้ามึงยังขืนสเปซสปาอยู่แถวนี้กูจะถือว่ามึงไม่ยำเกรงต่อคำพูดกูแล้วจะเกิดอะไรขึ้นไม่ทราบจ๊ะอ๋อจะเกิดอะไรขึ้นน่ะเหรอกูจะวาดภาพง่ายๆให้มึงเก็บไปคิดเป็นการบ้านมึงต้องนอนอยู่ริมถนนเนื้อตัวมึงจะปลุกไปด้วยลูกกระสุนบางทีมึงอาจคว่ำหน้าลงไปในน้ำคลำบางทีอาจหงายหน้าขึ้นมาแล้วยิงฟันอวดฟ้าท้าดินอะไรอะไรมันไม่แน่ทั้งนั้นมีแน่อยู่อย่างเดียวคือมึงตาย แผ่นมรกตสงบนิ่งฟังคำขู่และคำขาดเหล่านั้นอย่างใจจดใจจ่อคอเยือกเย็นประกายตาสีเหล็กกล้าของเขาแทงเข้าไปในดวงตาลอกแรกของมหาโจร นี่มึงกล้าพูดอย่างนี้มึงกล้าพูดอย่างนี้เพราะมึงเชื่ออิทธิพลเจ้าแก้วคุ้มกะลาหัวมึงได้ตลอดไปใช่ไหมจันมึงยิงกูตายกลางถนนได้มึงไม่คิดหรอกเหรอวันหนึ่งตัวมึงเองนั่นแหละก็ต้องตายกลางถนนได้เหมือนกันในโลกนี้กงเกวียนกงกรรมเป็นสัจจะที่แน่นอนที่สุดเว้ย จันนิ่งอึ้งไปนิดหนึ่งแล้วมันก็แสยะปากสำลากต่อ มึงอย่าเอาคำพระมาขู่ข้าหัวใจอ่อนเลยไอ้หนูคำพระกับชีวิตข้าเดินคนละทางตั้งแต่ข้าเกิดโน่นแน่สัจจะที่แน่นอนที่สุดของข้าเวลานี้คือชีวิตมึงถูกขีดเส้นตายไว้แล้วภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงจำคำไว้ขึ้นใจไอ้แผนยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วมันก็หันหลังให้เขาช้าๆเหมือนไม่ยี่หลานในบทเรียนเก่าที่เคยได้รับมาแล้วในบาภูหลวงมันตรงไปที่รถที่เจ้านายมันสตาร์ทเครื่องรอพอมันก้าวขึ้นนั่งเก๋งรุ่นเก่าแต่สีสันยังเอี่ยมอ่องก็พุ่งปราดออกจากที่ทิ้งฝุ่นให้ซัดตลบมาปะทะใบหน้าเขาคลุ้งไปหมด โลกทั้งโลกดูเหมือนจะมัวซัวลงในฉับพลันยี่สิบสี่ชั่วโมงห้าคำที่เขาต้องท่องจำให้ขึ้นใจชีวิตเขาถูกขีดเส้นตายไว้แล้วโดยแก๊งนักเลงอิทธิพลด้วยเวลาเพียงยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่านั้นเป็นเครื่องชี้ขาดหรือเขาควรโกยอ้าออกจากที่นี่เหมือนหมาถูกสาดน้ำร้อนอย่างที่ไอ้จันมันว่าไว้หยกๆแต่ถ้าเขายังเพ่นพ่านอยู่ต่อไปเขาก็มีหวังตายกลางถนนเท่าๆกับมีหวังจะได้อยู่เป็นเสรีชนต่อไปมันเป็นความหวังชนิดห้าสิบต่อห้าสิบชนิดครึ่งต่อครึ่งบางทีชนิดหนึ่งต่อสิบด้วยซ้ำใครจะรู้หรืออาจจะเป็นชนิดที่เลื่อนลอยที่สุดจนไม่อาจเทียบเศษกับส่วนได้ด้วยซ้ำไป มือปืนของเจ้าแก้วสารพันผู้ซึ่งพกเอาความเครียดแค้นจากการถูกสบประมาทซึ่งหน้าติดตัวไปเมื่อกี้ย่อมกระจายอยู่ทั่วทุกซอกทุกมุมตามคำสั่งของเจ้านายมีที่ไหนบ้างที่จะให้ความปลอดภัยแก่เขาได้แม้นายอำเภอเที่ยงเองเมื่อเช้าแกยังหลุดปากออกมาต่อหน้าเขาเองว่าอิทธิพลของเจ้าแก้วในแว่นแคว้นนี้ใหญ่หลวงนักก็คนชั้นใหญ่อย่างนายอำเภอยังลำพันขนาดนั้นคนตัวเล็กอย่างเขาจะเอาอะไรมาลำพึงยังมองไม่เห็น รอบๆตัวโลกยิ่งมัวซัวหนักลงไปยี่สิบสี่ชั่วโมงห้าคำจำขึ้นใจแผนมรกตเริ่มขยับขาออกเดินทันใดหูเขาแว่วเสียงหมาหอนกลางวันแสกๆหมาหอนเสียงเย็นยะเยียบบีบประสาทอย่างนี้ผู้เฒ่าผู้แก่เคยบอกไว้ว่ามันหอนเพราะมันแลเห็นผีหอนได้หอนดีไอ้ด่างไอ้แดงไอ้ตูบไอ้มอมทั้งหลายหอนแล้วรับหอนแล้วรับราวกับว่าจะปล่อยเสียงของมันเขย่าโลกมนุษย์ให้สั่นเครือไปด้วยเงาปีศาจที่สายตาหมาเท่านั้นจะแลเห็นเสียงหอนนั้นทำให้แผนรู้สึกเปลี่ยวใจอย่างแปลกประหลาดจนขนลุกซู่ซ่าทั้งตัว อากัปกิริยาที่เขาพาตัวเคลื่อนที่ไปเรื่อยบนท้องถนนขณะนั้นใครได้เห็นต้องอดคิดไม่ได้ว่าไอ้หมอนี่เห็นทีสติมันจะเฟื่องเหลือกำลังว่าไปอีกทีมันก็เป็นท่าทางของคนใจลอยหรือคนไม่เต็มบาทนั่นแหละมีหนำซ้ำเขาประดับยิ้มไว้ที่ริมฝีปากตลอดเวลาราวกับแลเห็นโลกนี้เป็นเวทีจำอวดจอกว้างแบบซีนีมาสโคปเอาเสียด้วยแต่จะมีใครบ้างล่วงรู้ว่าไอ้ท่าทางไม่เต็มเต็งที่ปรากฏออกมานั้นแท้จริงมันเป็นบทบาทที่เขาสวมให้กับตัวเองภายนอกลึกลงไปภายในนี่สิเลือดหนุ่มของเขากำลังเดือดพล่านเหมือนภูเขาไฟพ่นหินละลายคำขาดชนิดย่ำคือแปรบ้านเมืองเป็นว่าเล่นของไอ้จันหนวดดกทำให้เขาตัวสั่นไปด้วยความอยากลองดี สองมือยัดอยู่ในกระเป๋ากางเกงเหมือนพวกจิโกตามตลาดแต่มือข้างขวามาคอยสัมผัสรูปคำด้ามปืนพกที่สงบนิ่งอยู่ในนั้นตลอดเวลาเหมือนงูจงอางหวงไข่อะไรไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นก็ปืนกระบอกนั้นนั่นแหละที่พร้อมจะแผดพิษทะลุเนื้อผ้าตรงหน้าขาออกมาได้ทันทีทันควัน เขาเดินผ่านพวกม้งลายสะพายแคนกลุ่มหนึ่งซึ่งกำลังหอบหิ้วของป่าจะเอาของไปขายในเมืองถ้าเป็นเวลาธรรมดาเขามักหยุดทักทายถามไถ่สารทุกข์สุขดิบชนชาวเขากลุ่มนี้เสมอแต่ในสถานการณ์ซึ่งเขาถูกขีดเส้นตายไว้เพียงยี่สิบสี่ชั่วโมงเช่นนี้เขาไม่มีกระจิตกระใจหยอกเอินกับใครได้เสียแล้วเขาผ่านกลุ่มม้งลายกลุ่มนั้นไปเงียบๆเหมือนมองไม่เห็นเลยไปได้หน่อยเด็กเล็ก สี่ห้า คนกำลังเตะลูกหนังเกลียวกราวอยู่ตรงช่องว่างเนื้อที่ซึ่งกำลังจะเกิดบ้านหลังใหม่ขึ้นมาชิดหน้าถนนลูกบอลกระเด็นจากวงเด็กซนเหล่านั้นลอยมาถูกขาเขาแล้วแคนนอนออกไปหมุนอยู่กลางถนนแต่เขาก็ยังไม่สนใจเขามองดูท้องฟ้าสีน้ำเงินสดมองดูสิ่งรอบตัวอย่างจดจ่อเหมือนนักโทษที่มักเบิ่งดูโลกกว้างด้วยความอาลัยอาวรณ์เป็นครั้งสุดท้ายก่อนถูกจับยัดเข้าห้องขังซึ่งแลไม่เห็นแสงเดือนแสงตะวันอีกนับเป็นปีๆ บางขณะเขาคิดอยู่เหมือนกันว่าการลองดีกับอำนาจเถื่อนของแก๊งวายร้ายอิทธิพลครั้งนี้อาจทำให้เขาได้แลเห็นโลกอันสวยสดงดงามเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตก็ได้แต่แปลกอะไรคนเราเกิดมามีใครบ้างจะอยู่เย้ยฟ้าท้าดินไปได้ตลอดกาล ในที่สุดการเดินมาราธอนของเขาก็พาให้เขาเฉียดกลายผ่านมาทางหน้าบาร์ภูหลวงโดยไม่รู้สึกตัวขาของเขานั่นเองที่ทำหน้าที่โดยอัตโนมัติพาเขาเลี้ยวรถเข้าประตูหน้าของบาร์แล้วตรงไปที่เคาน์เตอร์ซึ่งนายแตนหน้าเต้าหู้ยีกำลังยืนเช็ดถ้วยแก้วให้สะอาดใสแจ๋วเพลินอยู่พอนายแตนแลเห็นเขาเข้าเท่านั้นแกทำท่าเหมือนจะช็อกตายขึ้นมาทีเดียว คุณคุณ นายคนประจำบาร์คลางโอ้ยวันนี้มีหวังร้านพังชิบหายว่ายป่วงอีกแล้วเจ้าค่ะเอ้ยขอเบียร์เย็นๆให้ฉันสักขวดสินายแตนเอ้าแล้วนั่นเป็นอะไรทำไมทำหน้าอย่างกับถูกผีหลอก ขณะเอาหลังพิงบาร์ยืนรอเบียร์แผนมรกตก็เริ่มเข้าใจว่าทำไมนายแตนถึงทำท่าลมจะใส่และร้องเวิร์กวักเช่นนั้น ที่โต๊ะหลังสุดทางก้นร้านไอ้จันนั่งเอเตเป็นพระราชาเอาขาข้างหนึ่งวางพาดไว้บนโต๊ะส้นเกือกหนาเตอะหน้าเกียรติของมันหันออกมาทางประตูเข้าออกของร้านพอดิบพอดี ขนาบข้างขวาของไอ้จันคือไอ้เลินที่นั่งปั้นจิ้มปั้นเจ๋ออยู่ทางซ้ายคือไอ้จมูกคดไอ้ห้วนที่เคยเป็นดาวล้อมเดือนอีกดวงหนึ่งขาดไปเพราะถูกมองเส่งแจ้งเป็นผู้ต้องหาเข้าไปสงบสติอารมณ์ในซังเตเสียแล้วแต่แผนก็เชื่อว่าป่านนี้ด้วยบารมีของเจ้าแก้วสารพันบางทีไอ้ห้วนโจรสลัดปักใต้ในอดีตอาจออกมาเดินป่อสูดกลิ่นไอแห่งอิสรภาพนอกสถานีตำรวจสบายแฮไปแล้วก็ได้ ขณะนั้นเป็นเวลาเที่ยงบาร์ภูหลวงไม่ถึงกับยัดเยียดเต็มไปด้วยลูกค้าเหมือนย่างค่ำเข้าใต้เข้าไฟแต่แฟนประเภทนิยมอุ่นเครื่องตอนกลางวันก็มากหน้าหลายตาพอดู พอแผนโผล่เข้าไปเสียงคุยซึ่งกำลังเซ็งแซ่แซดอยู่ก็เงียบกริบเหมือนทุกคนในร้านนัดหุบปากลงพร้อมกันแน่ละตกมาถึงขณะนี้ข่าวที่อาจารย์ขีดเส้นตายไว้ให้เขา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคงแพร่สะพัดไปทั่วเมืองแล้ว ที่โต๊ะหนึ่งกรรมกรรถไฟในชุดจิงโจ้สีกรมท่าจางๆ สามสี่ คนกำลังโต้กันถึงเรื่องฝิ่นเถื่อนรายใหญ่ถูกจับได้ขณะลำเลียงเข้ามาจากท่าขี้เหล็กเสียงอึงคะนึงเขาปล่อยให้เสียงเขาเหล่านั้นขาดลอยค้างเติงอยู่เหนือขวดเหล้าราวกับหมอกที่อุ้มตัวอ้อยอิงอยู่เหนือราวป่าในเวลาเช้า พนักงานเทศบาลวัยใกล้ดึกอีกกลุ่มรีบลุกขึ้นอย่างเก้าอี้อย่างพยายามให้มีเสียงกระตกกระตากน้อยที่สุดแล้วพยักหน้าชวนกันหลบออกไปให้พ้นทิศทางรัศมีการวิ่งของลูกกระสุนระหว่างความเงียบแทบจะได้ยินเสียงพรายโซดาเดือดก็ว่าได้นี้สายตาคนวงนอกทุกคู่วิ่งออกจากร่างกายชายพเนจรไปยังโต๊ะของนักเลงจันทร์แล้ววิ่งกลับมาร่างชายพเนจรอีกครั้งสลับกันไปไปมามาแบบนี้ตลอดเวลา พอในแตนเปิดจุกเบียร์รินใส่แก้วสูงยื่นให้ด้วยมือที่สั่นดิกแผนรับไว้แล้วถามเย้าๆเป็นอะไรในแตนมือไม้เต้นอย่างกับผีเข้าทีเดียวนะเรา ผีเข้าไม่กลัวกลัวเป็นผีเพราะลูกหลงต่างหากคุณถ้ากลัวลูกหลงทำไมในแตนไม่เรียกปืนฉันเอาไปเก็บไว้ตามระเบียบเราหรือคราวนี้มัวปอดเสียจนลืม คนบาหน้าเต้าหู้หยีพึมพำอะไรในลำคอซึ่งไม่มีใครได้ยินแม้แต่เสียงตัวเองแล้วเขาก็ตรงดิ่งไปหน้าหิ้งพระกำแพงปางห้ามสมุทรยกมือไหว้ปลกปลกขอความคุ้มครองปากคอระลิกไปหมด ครั้นแล้วเสียงครูดเก้าอี้ดังสนั่นก็ทำลายความสงัดขึ้น นักเลงหนวดดกผลักเก้าอี้ตัวนั้นกระเด็นไปแล้วลุกขึ้นยืนด้วยท่าทางเหมือนทโมนป่าในตาลุกเป็นไฟ มันเข้ามาแบบนี้มันเข้ามากระตุกหางสิงโตกันตรงๆนี่ว่า มันคำรามอย่างบ้าบิ่นแต่ก่อนที่จันจะย่างสามขุมออกมาจากโต๊ะไอ้เลินคนสนิทโดดเข้าคว้าแขนมันล้างไว้จนตัวโก่งไอ้จมูกคดโดดเข้าช่วยอีกแรงเมื่อลูกพี่ฮึดฮัดราวกับช้างตกมัน อย่าทำบ้าพี่จันไม่ใช่ที่นี่แล้วไม่ใช่เวลานี้ด้วยลืมคำสั่งเจ้าแล้วเหรอแล้วกันเมาเข้าหน่อยแล้วฟิตอย่างนี้ทุกที ร่างทะมึนของจันแกว่งไกวอยู่ท่ามกลางการฉุดรั้งของสองลูกน้องมือทั้งคู่หงิกงอเข้าหากันคล้ายกับจู่ๆก็โดนพิษคันอะไรเข้าสักอย่างหน้าผากมันมีเหงื่อเม็ดโป้งเมื่อสายตาพุ่งไปปะทะยิ้มเย็นๆและประกายสีเหล็กกล้าของแผนเข้าดูเหมือนอันธพาลผู้เสียมงกุฎออกพอใจอยู่ในการที่ลูกล่อทั้งคู่ช่วยกันขมีขมันดึงตัวมันไว้ขณะนั้นบทเรียนที่ทำให้มันเจ็บแสบทั้งหัวใจแต่คราวก่อนยังเป็นสิ่งที่มันลืมไม่ได้ง่ายๆแต่สันดานชอบเบ่งอวดชาวบ้านไม่เลือกฤดูกาลทำให้มันต้องแสดงความปากกล้าตีปาหน้าใส่เข้าไว้ก่อนมันคำรามออกมา กูให้เวลามึงยี่สิบสี่ชั่วโมงไอ้แผนกูขอย้ำที่นี่ครั้งเพื่อมึงจะลืมถ้ามึงไม่ระเหตุออกจากเมืองนี้ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงมึงเน่าได้ยินไหม ได้ยินแล้วขอรับกับผมได้ยินทุกๆคำที่ใต้เท้าออกแถลงการมานั่นแหละเสียงชายหนุ่มจำใสสนุกสนานมือซ้ายถือแก้วเบียร์ที่เต็มไปด้วยฟองมือขวายัดในกระเป๋ากางเกงและขอสารภาพต่อใต้เท้าตรงๆมันเป็นคำขู่ขวัญที่ทำให้อุจจาระวิ่งปรูดขึ้นไปจุกอยู่บนหัวขมองเกล้ากับผมทีเดียว แล้วเขาก็ยกแก้วเบียร์ขึ้นจรดปากแต่ยังไม่ทันซดให้มันดังโฮกอย่างที่ตั้งใจไว้แผนก็ได้ยินเสียงคลางคล้ายนกฮูกดังสอดมาจากหลังเคาน์เตอร์ กราบตีแล้วครับท่านสุภาพบุรุษขอเสียทีอย่ายียวนกันให้มันเกิดเรื่องเวลานี้เลยคุณเพลีแกไม่อยู่เสียด้วยลำพังน้ำหน้าอย่างผมไม่มีทางควบคุมสถานการณ์ไว้ได้หรอกครับ นั่นเป็นเสียงนายแตนผู้ซึ่งชักไม่ค่อยเชื่อเสียแล้วว่าพระกำแพงศอกที่เขากราบไหว้วิงวอนอยู่หยกๆเมื่อกี้จะสามารถคุ้มครองชีวิตเขาและควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ แผนเอียงคอนิดๆไปทางผู้พูดคุณเพลีไปไหนเสียนายแตน ไปชำระภาษีที่อำเภอครับใครบอกนายแตนแล้วว่ามันจะเกิดเรื่องขึ้นมาเวลานี้เสียงเขามีกังวานประชดอยู่ในทีเมื่อกี้นายแตนไม่ได้ยินหรอกเหรอพนะท่านจันยื่นคำขาดให้เวลาฉันยี่สิบสี่ชั่วโมงสำหรับจะเป็นคนหรือเป็นผีต่อไปไหวเหรอครับคุณแผนผมไหวละเขาไม่ได้สนใจมือที่ประนมไหว้ประลกประลกอยู่ข้างหลังตรงกันข้ามเขากลับจิบเบียร์แล้วพูดดังๆต่อไป เวลานี้นะนายแตนฉันมีเวลาเหลืออยู่เพียงยี่สิบสามชั่วโมงกับสี่สิบห้านาทีเท่านั้นผลจากนั้นไปแล้วฉันอยู่ในภาวะลูกผีลูกคนเพราะว่าพนะท่านจันใครๆก็ย่อมรู้ท่านลั่นวาจาออกมาแล้วมันต้องเป็นวาจาสิทธิ์ทั้งนั้นเออท่านนายแตนเป็นฉันนายแตนคิดอ่านทำประการใดกับไอ้เวลายี่สิบสามชั่วโมงสี่สิบห้านาทีนี้ไม่ทราบผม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 ไม่เกี่ยวคนบาของเพลีภูหลวงหลุดปากออกมาอย่างลำบากยากเย็นเอาอย่างนี้สวยไหมนายแตนเปิดเบียร์มาซัดกันเรื่อยไปจนกว่าคำขาดของพนะท่านจันจะหมดเวลาเป็นไงก่อนที่จะมีการตายของใครคนหนึ่งเกิดขึ้นในที่นี้ฉันอยากเมาฉลองวาระสำคัญนี้ให้เต็มเหนียวไปเลย คราวนี้ถึงทีไอ้เลินต้องตีฝีปากออกมาเป็นการแก้หน้าลูกพี่มันร้องว่าเอ้ยลือพ่นมากไปแล้วนายแผนพี่จันเขากำลังนิ่งเฉยแต่ลือพยายามยั่วพยาธิให้เขาหิวเลือดหรือทำอย่างนี้มันแสดงท่าตั้งใจหาเรื่องกันตรงๆนี่ว่าก็แล้วแต่จะตีความไปแผนตอบยิ้มยิ้มความจริงนั้นลูกช้างตุปะตุเป๋เข้ามาในร้านนี้ก็เพื่อหาเบียร์เย็นๆดื่มให้ชโลมคอหอยพี่นายก็น่าจะรู้คนเราเวลาปอดแหกคอหอยมักแห้งเป็นบ้า คารมไอ้เลินไม่มีทางเทียบได้กับคำตอบโต้ของแผนแต่แทนที่ไอ้เลินจะเต้นลูกพี่เขากลับแสดงงิ้วแทนเพราะคำว่าปอดแหกมันถูกจี้หัวใจดำเขาอย่างจังงิ้วที่อาจารย์ปล่อยทีเด็ดออกมานั้นก็คือการคว้าขวดเหล้าเปล่าบนโต๊ะเหวี่ยงตุ้มยังระผูรับตาไปยังเป้าหมายที่มันกำลังเขม่นเต็มที มันเป็นการปล่อยขีปนาวุธสุ่มสี่สุ่มห้าจนไม่น่ากลัวอะไรตรงไหนเลยแผนชำเลืองทิศทางขวดบินที่แล่นเลี้ยวมาแล้วก็ไม่ได้หลบคนที่หลบวูบวาบจนเกินความจำเป็นก็คือนายแตนอีกนั่นแหละขวดเปล่าใบที่หลุดจากแรงเขวี้ยงของไอ้จันลอยไปกระทบบรรดาขวดที่บรรจุเหล้าไว้เต็มอัตราที่เรียงรายบนหิ้งเหนือนายแตนคนประจำบาร์ขึ้นไปราวศอกกว่าๆเสียงแตกโพงเพลงดังขึ้นประหนึ่งดนตรีล่อโกวันตรุษจีนท่ามกลางความตะลึงพรึงเพลิดของคนทั้งหลายแผนหัวเราะออกมาเบาๆเสียงเย็นเหมือนแช่น้ำแข็ง <laughs> ทำไมไม่ใช้ปืนล่ะครับพนะท่านไอ้ขวดเปล่าพนั้นต่อให้ตั้งหน้าตั้งตาขว้างอยู่ทั้งวันมันก็ไม่ทำให้ใครตายได้หรอกเกล้ากระผมคิดว่ามือชั้นพนะท่านศักดิ์ศรีสูงกว่าการใช้ขวดเปล่าเป็นอาวุธปืนสิขอรับปืนการลอบยิงข้างหลังเวลากลางคืนนั่นแหละมันถึงจะสมศักดิ์ศรีกับมืออย่างพนะท่าน ไอ้จันหน้าแดงจนเป็นหน้าเขียวส่วนไอ้เลินรับหน้าที่โฆษกประจำตัวลูกพี่ตามเคย ไอ้ไปให้พ้นจากที่นี่ดีกว่านายแผนขืนอยู่เดี๋ยวได้แหลกแน่ แผนเอียงตัวใช้ข้อศอกเท้าบ่ามือชูแก้วขึ้นสูง ผมเพิ่งเข้ามาพี่ชายเบียร์ยังไม่ทันหมดขวดเลยธุระอะไรผมต้องรีบไปอีกอย่างพี่ชายไม่ใช่พ่อผมนะจะได้มาสั่งทำโน่นทำนี่พี่ชายมันก็แค่เบ๊เจ้าแก้วเท่านั้นไอ้คนชั้นเบ๊อย่าเสอะมาพูดกับผมถ้ามีธุระจะพูดก็ส่งลูกพี่มาเจอผมดีกว่าเกียรติมันค่อยเสมอกันหน่อย ใบหน้าอันปลุกไปด้วยฝีดาษของไอ้เลินแหย่ลงทันทีด้วยความขยาดก็ขนาดไอ้จันลูกพี่มันซึ่งลวดลายและพละกำลังเหนือกว่ามันตั้งก่ายกองยังถูกบุรุษร่างสูงใจเย็นถลุงเสียลงไปกองกับพื้นเมื่อคืนโน้นสัมมหาอะไรกับมันขืนประหมัดประแข้งกันเข้าอย่างมากสองยกก็มีหวังจอดเอาง่ายๆไอ้เลินประเมินฝีมือตัวเองถูกจึงนิ่งเป็นเป่าสากไปทันทีไม่กล้าตีคารมตอบโต้ โทสะของไอ้จันชักจะคลายตัวลงมันเริ่มคิดถึงคำสั่งของเจ้านายเหนือหัว ยิงข้างหลังยิงในเวลาที่ไม่มีใครเห็นแค่นี้กฎหมายก็ทำอะไรเองไม่ได้ไอ้แผนไม่มีทางชักปืนสู้เองด้วย คำสั่งเจ้าแก้วสารพันย่อมเป็นเหมือนพระบัญญัติสิบประการของพระเจ้าสำหรับมันมันพยักหน้าเรียกลูกน้องแล้วก้าวงุดงุดออกจากประตูบาร์โดยไม่สนใจจะเช่งค่าเหล้าให้นายแตนแม้แต่เก๋เดียว บรรยากาศที่เหมือนประจุไว้ด้วยกระแสไฟฟ้าแรงสูงในร้านเริ่มกลับคืนสู่สภาพปกติอีกครั้งแผนดื่มเบียร์ที่เหลือติดแก้วช้าๆและปุจฉาวิสัชนากับตัวเองทำไมเมื่อกี้แกต้องแอคราวกับเป็นดาราใหญ่ขณะสวมบทบาทเข้าฉากบูหน้ากล้องถ่ายว่าไปทำไมมีใจจริงของแกก็ชักปอดอยู่เหมือนกันไม่ใช่หรือมันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างในการอวดความเป็นวีรบุรุษออกมาอย่างล่อแหลมต่อลูกปืนอีแบบนั้นเขาถามแล้วเขาก็ให้คำตอบ ชีวิตฉันเคยผ่านอันตรายล่อแหลมมามากพอดูชีวิตเก่าๆเหล่านั้นให้ความฉลาดแก่ฉันไว้อย่างหนึ่งว่าวิธีที่ดีที่สุดที่จะหนีศัตรูคือเดินเข้าไปท้าทายมันซึ่งหน้ากัดฟันทำใจให้กล้าสักหน่อยแล้วบัฟมันออกไปให้มันเห็นว่าคนอย่างฉันเบียร์เรื่องใหญ่ตายเรื่องเล็กแค่นี้ศัตรูขี้คลานขวัญจะบิน เขาเรียกเบียร์จากนายแตนอีกขวดคราวนี้ดื่มอย่างประณีตรวดเดียวหมดแล้วโยนเงินให้คนบาร์ถ้าคุณเพลีกลับมาบอกด้วยว่าฉันหอบเอาความคิดถึงกองเบ้อเร่อมาวางไว้ที่นี่